ทำไมจะต้องไปปกป้องมันขนาดนั้นด้วย
ผมไม่ได้ปกป้องครับ แต่ผมคิดว่า อิดกับบาสอะ ต้องมีสังคม แล้วก็มีชีวิตของตัวเองบ้างครับ
เจมส์ อย่าลืมสิ ว่าเด็กมันเป็นคนเดินเข้ามาหาเราเองตั้งแต่วันแรก เด็กมันก็เหมือนสินค้านะ ที่เราซื้อมันมาแล้ว เราจะทำยังไงกับมันก็ได้ เพราะมันเป็นของเราแล้ว
นี่ไงสับสาววายเวลาเราเห็นผู้ชายสองคนอยู่ด้วยกันเราก็จิ้นว่าเขาได้กันอะเราทำซีรีส์ BL อะกลุ่มคนดูเราอะคือสาววาย
BL คืออะไรอะครับ
เจมส์อันนี้อิดนะเล่นเป็นเมะ
คือเขามองว่าการจะเป็นดารามันเป็นไปไม่ได้เท่าไหร่
นี่กูไปซื้อถึงตลาดบางกะปิเลยนะ ขนมครก
แกสองคนคิดว่า ความรักมันต้องใช้เวลาปะ
เฮ้ยน้องคนนี้สเปคมึงนี่หว่า
พี่ว่าเราเคยเจอกันที่ไหนมาก่อน นี่ไม่จดเบอร์เราหรอ
ถ้าเราใช้โทรศัพท์ติดต่อกับคนอื่นอะ เราอาจจะโดนฉีกสัญญาเหมือนกะเพราได้อะ
นั่งรถกับนักแสดงไม่ได้นะ
สาววายเขาไม่รู้หรอกครับว่า เราหลอกเขาอยู่
การที่จะสร้างคู่จิ้นขึ้นมาคู่หนึ่ง มันต้องลงทุนมากแค่ไหน สิ่งที่พี่ทำเนี่ยมันไม่ใช่การหลอกแต่มันเป็นการตอบสนองผู้บริโภค
ความรักระหว่างผู้กำกับกับนักแสดง มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ
กูซีเรียสนะ
ประเด็นร้อนดราม่า5วันติดแฮชแท็กบอยคอตกะเพราสาววายที่ไหนจะรับได้จริงไหมครับ
ผมคิดว่าผู้กำกับคนนี้น่าจะมีประเด็นนะครับ
กะเพรามันโดนฉีกสัญญาเพราะอะไรอ่ะ
สาเหตุที่ผมโดนฉีกสัญญาก็เพราะว่า ผมถูกล่วงละเมิดทางเพศครับ
เฮ้ย เป็นไรอ่ะ
ไหนบอกนักแสดง BL ง่ายมากไง
เก็บเอาคำว่าหลอกไว้ใช้กับผู้กำกับที่แอบกินนักแสดงดีกว่า
มึงคิดอะไรกับน้องหรือเปล่า
เจอกันวันนี้พรุ่งนี้ฉันรู้ดีเป็นแบบนี้มันดี คนทางนั้นพูด